แบบมันยิงกันไวมาก
Headshot.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยกูโดนลุมเนี่ยช่วยกูหน่อยเร็ว
Chain headshot. Chain headshot.
โอ้โหตัวเดียวสุดยอดประจำสัปดาห์ทุกครั้งนะครับทุกวันพุธนะครับทุกสัปดาห์และมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างที่อัปเดตเข้ามากันบ้างนะครับผมรู้เลยว่าอะไรบ้างที่อัปเดตมาใหม่ก็คือด่านใหม่มาแล้วครับแล้วก็ skin ตัวละคร นะ เรียกว่า skin ตัวละครแล้วกันแล้วก็ซีรีส์สงกรานต์นะครับและนี่คือกล่อง กาชากล่องสุ่มนะครับ ซึ่ง มันมีอาวุธมาใหม่อ่ะนะก็เดี๋ยวมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูแล้วกัน <laughs> แต่ยังไงก็ตาม นะยังไงก็ตามคนดูก็ต้องได้เห็นกันต้นคลิปอยู่แล้วนะครับเพราะยังไงผมก็คงต้องสุ่มได้ละมั้งนะก็ไม่มีอะไรมากมายนะในครั้งก็มีแค่นี้แหละนะเดี๋ยวมาสุ่ม ให้คนดูได้ดูกันเอาทีละกล่องแล้วกันผมไม่อยากจะเสียเยอะผมพูดจริงๆมาแล้วครับกล่องแรกแม่งไม่ได้เลยเลยฮะ กล่องที่2ครับ SC Halloween ฮะ กล่องที่3ครับมาแล้วโอเคแค่นี้พอแล้วกันนะครับแค่นี้พอแล้วกัน <laughs> แต่นี่มันคืออะไรวะ มันปืนอะไรวะเนี่ย ผมว่าปืนมันน่าจะดีแหละมั้งนะ ผมว่ามันน่าจะดีแหละเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูดีกว่า เนี่ย โอ้โหปืนโคตรน่ารักเลยนะ PB อัปเดตมาตั้งทีนี่โอ้โหดิ้นได้ด้วยแม่งดิ้นได้โอเคฉายาผมไม่รู้จะเล่นอะไรวะเอาเป็นว่ามันเป็นคลิปขำๆนะเอาเป็นว่าแบบมันเป็นปืนแบบเล่นขำๆอ่ะ นะเดี๋ยวเราไปลองในเกมมาดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะไหนดูซิด่านใหม่มีอะไรบ้างและที่สำคัญปืนนี้ เป็นไง <laughs> แค่การใส่กระสุนนี่คือแบบ ชอบอ่ะผมนี่ชอบเหลือเกินนะ โหแต่จะชนะหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า ห้องมันคือแบบห้องเนี้ยเห็นมีคนเล่นธนูด้วย จะยิงได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้อ่ะดิแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมแล้วกันนะครับคนดู เนี่ยขอเกียนก่อนเลยละกันขอเปิดความเกียนก่อนเลยละกัน หลังจะเข้าไหมเนี่ย วางเลยไหมพี่ วางไหนวะอ๋อ
Bomb has been planted.
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมต้องไปเล่นอีกเยอะด่านเนี้ยจริงๆ เฮ้ยอย่าอยู่ตรงนี้ได้ไหม ขอได้ไหม
Headshot.
เฮ้ยเพื่อนหลังเปล่า ว่าแล้ว โอเค นี่ไงธนูจัดก็ให้ละ <laughs> ผมว่าต้องชิง ผมว่าต้องเอาเป็ดมายิง
Bomb exploded.
ผมว่าต้องชิงวางระเบิดก่อนไหม ถึงจะมีโอกาสชนะได้
Mission success.
มันต้องได้ลองอะ โอ้ยโอ้ย ขวางทำไมอะพี่ ลองให้ดูหน่อยครับ แป๊บนึงฮะลองให้ดูหน่อยแป๊บนึงนะใส่กระสุนให้ดูหน่อย ใส่กระสุนให้ดูหน่อยพี่เดี๋ยวดูดิผมอยากเห็นท่าใส่กระสุนมากเลย ไปละ วางได้ไหม วางเลยพี่ วางเลยวางเลย โอ้โห ธนูเน้นๆธนูเน้นๆ หัวเกือบแตกกันฮะเมื่อกี้ เฮ้ยมันไปไม่ได้เหรอ <laughs> มันไปทางไหนวะอ๋อไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ วางเลยไหม วางเลยแล้วกันนะ ต้องวางครับมาขนาดนี้ แล้วเราได้คุมแล้วก็ต้องวาง
Bomb has been planted. Headshot.
โอ้เล่นดีๆมันอาจจะโหดก็ได้นะ แต่บางคนก็บอกว่าคล้าย ปืนสิงโตนะครับอย่างเช่นคนในเกมผมตอนนี้เขาบอกว่าคล้ายปืนสิงโตคนดูคิดว่ายังไง แต่มันก็คงจะคล้ายแหละมั้ง ฟังจากการยิงแล้วก็คล้ายอยู่ สวยสวยจ้า ถ้าเพื่อนไม่ช่วยนี่คือกูน่าจะเดทนะกูน่าจะเดทแน่นอน <laughs> ผมเดินลุยเลยอะ <laughs> บ้าไปแล้วนะ เดินลุยสู้กับปืนแยกคู่บ้าไปแล้ว ผมยังงงด่าอยู่แล้วนะจริงๆอะแบบมันเดินไปทางไหนบ้างอะไรเงี้ย
Helmet protection. Headshot.
หน้ากากกูเด้งแล้ว
Double kill.
เสียงตอนกินปลานี่ช่างแบบ อยู่ไหนครับจ่า อยู่ไหนฮะ
Bomb has been planted.
โหจะไหวแล้ววะ ผมยังงงๆด่านนี้อยู่เลย โอเค ของจริง <laughs> ของจริงโอ้โห มาถึงเจอของจริงแล้วกู โอ้โหกูเจอของจริงแล้วโอ้โหซอมบี้มาแล้ว นะผมกำลังจะโดนยำแล้วผมกำลังจะโดนยำแล้วโดนยำแล้วกำลังจะเละเป็นขี้ว่างั้นเถอะ กำลังจะเละเป็นขี้แล้ว
Double kill.
หลังก็มาเหรอ
Bomb has been planted. Triple kill.
โอ้โห โดนอย่างเดียวละตอนนี้ไม่รู้จะเล่นยังไงละ
Bomb defused.
พี่ตาตายฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย บาเลตก็มา ลูกซองในมือมันสั้นแล้วตอนนี้ไม่สิในมือไม่ได้ในตัวลูกซองในตัวมันสั้นแล้ว หลังมาปะเนี่ยเฮ้ยเลือดเหลือหนึ่ง เชี่ยเอาอะไรไปชนะเลยเฮ้ย เฮ้ย
Bomb has been planted.
เอาอะไรไปชนะเลยเฮ้ย ขอโทษนะเพื่อนคือ เราจะตายแล้วอ่ะขอสักคิวได้ปะล่ะ ไหนๆกูก็จะตายแล้วกูขอสักคิวได้ไหม จริง ถือว่าผมขอ เรียบร้อยโหธนูนี่ยอมจริงๆไม่รู้จะเอาอะไรไปชนะธนูจริงๆอะ <laughs> โดนอย่างเดียวแล้ว
Bomb defused. Blue team win.
โอเค blue team win ครับห้องนี้ดีกว่าห้องเมื่อกี้เจอธนูไปนี่กูล้มเลย โอ้โห น่าจะโดนนะสักหน่อย <laughs> ไม่งั้นนี่หล่าไปแล้วอุ๊ย มีระเบิดไหมในห้องนี้รู้สึกว่าจะไม่มี มีตรงนี้ไม่ใช่เหรอ วางกันนะ ที่ผายแล้วเขาจะมาแล้ว เฮ้ยขึ้นไปดิ โอ้โห นั่ง เฮ้ยไม่วางเหรอพี่ ผมยังงงอยู่นะขนาดเล่นไปเมื่อกี้ ไม่เอานะวางอยู่อย่างเงี้ย
Headshot.
พูดยังไม่ทันขาดคำ เดี๋ยวมาจนได้แหละเพื่อนไปดูซิมาดูระวางทำไม เรา
Bomb has been planted.
เพจที่จะคุ้มกันไงปะโถ รอตรงนี้สิ โหด่านมันก็เอาเรื่องอยู่นะแบบ ยังไงอะค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดนึง คือถ้าฝั่งโจรวางได้เมื่อไหร่ฝั่งน้ำเงินก็ลำบากเอาเรื่องเหมือนกันนะ ผมยังงงๆอยู่เลย อ่ะ ล่าเลยแล้วกัน ไปครับไป ไปครับไป เฮ้ยสามบ้างไปไหนเนี่ย สามบ้าง อยู่ไหนเนี่ย
Bomb exploded.
โอ้โห เอาวะ โดนดังเบอะเลยอะครับ หัวเต็กยังไม่ทันทำอะไรเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย
Mission failed. Okay, let's go.
โดนดังโบ๊ะเลยอะครับ จ้าเอ๋เนี่ยปะแม่ง แบบมันยิงกันไวมาก
Headshot.
โอ้โหแม่งยิงไล่หลังกูเลยเฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยกูโดนลุมเนี่ยช่วยกูหน่อยเร็ว
Chain headshot. Chain headshot.
โอ้โหตัวเดียวสุดยอดมันต้องอย่างนี้ นะเกมจะชนะได้ มันก็อยู่ที่ทีมเวิร์กจริงๆนะ <laughs> มันก็อยู่ที่ทีมเวิร์กจริงๆดูปืนหน่อยใครอยากดูปืนนะปืนมันดีใช่ไหมใส่กระสุนให้ดูด้วยนะเพราะผมอยากเห็นไง อ่ะเร็วใส่กระสุนให้ดูหน่อย ใส่กระสุนให้ด้วยเร็วใส่กระสุนเร็วเฮ้ยใครมานะไม่ใส่กระสุนสักทีละอ๋อโอเคใส่ละใส่ละเฮ้ย ใครมานะเพื่อนแล้วจัดการชิบหายแล้วมึงเดี๋ยวตายห่าหมดทีมเลยมึงเอ้ย ละมึงเอ้ยตายละหนึ่ง
Double kill.
แล้วตายห่าหมดทีม <laughs> เดี๋ยวตายห่าหมดทีมเดี๋ยวงานจะเข้าเอาพี่
Headshot.
โอ้โหยิงไม่เป็นซะด้วย พอได้อยู่แหละไม่ใช่ว่าไม่เป็นมากหรอก เฮ้ยอย่าตายนะเพื่อน สวยสวยสวย
Chain headshot.
หมดยัง นั่นแหละ ค่อยๆเล่นกันไป เนี่ย ดีกว่าตาเมื่อกี้ดีกว่าตาเมื่อกี้ที่กูเล่นอีกนะ <laughs> ตาเมื่อกี้กูโดนโอ้โหโดน นู่นนี่นั่นตุ่มตามโดนนั่งลูกซองโดนนั่งโอ้ยับ เฮ้ยมันเดินมายิงชิวจังวะ ไม่ทันละเอ้า ใช่ไม่ทันละช่วยเพื่อนไม่ทันละเพื่อนกูแตกอย่างไวเลย ไปดิรอเลยหนีหนีหนี
Double kill.
เฮ้ยมันเอาสิงโตมาสู้ว่ะเพนกวินลูกพ่ออย่าไปยอม
Chain headshot.
เพนกวินลูกพ่ออย่าไปยอมทั้งกวินทั้งสิงโต อ่ะอยากลองอ่ะให้ลองครับนะทุกคนจะได้ไม่ต้องไปสุ่มนะถ้าไม่ชอบจริงอ่ะ โอ้กูทำเพื่อทีมแล้วเนี่ยนะกูทำเพื่อทุกคนนะทำเพื่อทุกคน
Headshot. Triple kill.
โหทา
Chain killer.
ทานี่ก็คือ IMI ในบอสีนี่เอง ไหนเดินไปทางไหนได้บ้าง ผมงงด่านวะกูไปไหนดีวะ เมื่อกี้ไปทางขวาได้นะ วางได้แหละ แต่อย่าไปที่ที่มีเพื่อนเพราะอยู่คนเดียวไม่ได้จริงตั้งตันสัตว์เอ๊ะ
Headshot. Red team win.
Red team win โอ้โหดีกว่าตาเมื่อกี้ <laughs> ดีกว่าตาเมื่อกี้ ดูจากการอัปเดตก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมน่าจะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ และถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่นซองตัวนี้นะซองควงสงกรานต์ตัวนี้นะถ้าใครอยากให้เล่นคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมและที่สำคัญห้ามลืมกดกระดิ่งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm